いた。僕は何をして君と何をして今走り出す心は淡く揺れてる。
อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วอกทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor อยู่กับ part ที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับเอก็หลังจากความเดิมจาก
これからどうする？
part ที่แล้วนะครับผมทางเราได้ทำการเปิดเจ้าตู้ของฉลองครบรอบอ่าหกปีไปก็เรียกว่าพุ่งตรงผมไม่ได้เต็มใจที่จะเปิดตู้นั้นนะแต่แบบเหมือน อ่าชะตากรรมมันพาไปนะครับผมก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับผมไม่มี อะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอวันนี้ผมขออนุญาตเล่น quest ละวันแล้วกันเพราะผมจะย้ายเข้าไปในเมืองเพราะว่า วันนี้มีวันเกิดของคนคนหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ด้วยความที่ว่าผมเปิดแบบ อ่าพันห้านะครับผมก็พันสองใช่ไหมก็รู้สึกว่าเป็นกาชา อ่าหกปีที่มันรวมทุก skill เนาะแล้วก็มันเพิ่ม rate เปอร์เซ็นต์เป็นจากอ่าปกติมันสี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไอ้ปกติมันสองสามรอบนี้มันเป็นสี่นะผมก็ตามที่เห็นก็คือกับเกลือเด็บไม่เหลือท่าเลยคือใครที่แม่งดวงดีก็คือแบบ ดวงดีนะเออนะครับผมแต่สำหรับผมก็นั่นแหละฮะ ไม่มีวาสนาต่อเกมนี้จริงดวงก็ไปอยู่เกมนั้นเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นหมดเลยนะครับผมโอเคก็วันนี้อยู่กับ part ที่ แปดสิบห้าแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่า วันนี้นะครับวันที่เก้า เมษายนนะครับก็วันนี้เป็นวันเกิดของคนคนหนึ่งที่ เป็นผู้หญิงผมสีทองที่เรียกว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะผมก็วันนี้เป็นวันเกิดของน้องอลิสจังเองนะครับผมเอ อ่ะนี่คือหน้าตากาชานะผมขออนุญาตสักครู่นะครับนี่ฮะ นี่คือหน้าตากาชาของน้องอลิสจังเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอ warp ก่อน ผมไม่รู้ว่าหน้าเท้าหลักๆมันอ่า มันมีรูปภาพอลิสไหมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ โอเคก็มาต่อครับผมก็ผมหาป้าผมหาไม่เจอมันน่าจะอยู่ตรงในชั้นนี่แหละแต่ว่าหลังๆผมจะผมสังเกต Integral Factor มันก็มันไม่ค่อยได้วางตรงนี้แล้วปกติมันจะ แบบอะอย่างอย่างตรงเนี้ยนั่นน่ะมันมันจะชอบวางป้ายวันวันเกิดใช่ไหมรอบนี้เหมือนเขาแบบ เปลี่ยนใหม่มั้งไม่วางแล้วก็เลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือถือซะว่าก็ตามที่บอกครับวันนี้เป็นวันเกิดของอลิสแล้วก็ที่สำคัญนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันเกิดของ ยู จี โอ คุง
これからどうする？
นะครับซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตู้วันเกิด ยู จี โอ ผมอาจจะเปิดช้าวันหนึ่งครับผมเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวหลังจากที่ที่ผมอัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็ลงคลิปนี้แล้วใช่ไหมประมาณตอน เย็นเดี๋ยวผมต้องไปนอนที่วัด นะผมประมาณสองคืนก็คือวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบนะครับผมว่านอนนอนสองวันเลยนะครับผมแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็คือเต็มตัวเพราะด้วยความที่ว่าอ่าเผื่อบางคนไม่ทราบแล้วก็คือวันที่สิบสองเนี่ยสิบสองเมษาที่กำลังจะถึงเนี่ยผมจะบวชเป็นพระ แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็บอกล่วงหน้าก่อนละกันนะครับว่าเออหลังจากสิบสองผมอาจจะไม่ได้ อ่า live stream แล้วก็ทำคลิปกาชานั่นเองเพราะฉะนั้นตามมันเลยส่วนถามว่าผมบวชกี่วันหรอก็ประมาณสิบห้าวันก็ ไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่น้อยเกินไป อยู่แบบพอดีพอดีแต่ไม่รู้ว่าหลังจากบวชสิบห้าวันผมจะสึกแล้วหรือเปล่าก็บวชตั้งแต่สิบสองสึกประมาณประมาณสักยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะอย่าดูอีกทีนะครับโอเคกันก็เดี๋ยวเราไปดูที่กาชาอลิสจังกันเลยละกันนะผมตอนที่บอกอยู่จีโอผมจะเปิดช่วงวันที่สิบเอ็ดหลังจากที่ผมนอนกับพระแล้วประมาณสองคืนละกันนะครับผมก็อันนี้คือหน้าตู้ของ skill นะครับผมก็ Happy Birthday Alice นะครับผมก็ตามตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับอลิสเกิดวันที่เก้าเมษายนนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า เดือนเมษาแม่งคือเดือนแห่งความสุขเว้ยเพราะว่าวันเกิดมันมีทั้งหมดประมาณห้าคนคนแรกคือเอจิ แล้วก็อลิสแล้วก็ยูจิโอปิดท้ายด้วยสองคนก็คือน้องต่ายแล้วก็ลีฟา นะครับผมก็เรียกว่าวันเกิดมีประมาณห้าคนซึ่งถ้าเกิดของ Integral Factor ก็คือมีทั้งหมดประมาณสี่คนซึ่งต้องบอกเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดาวดาววันเกิดเมษายนคือวันเกิดที่เยอะที่สุด นะครับผมซึ่งแบบเชี่ยเรียกได้ว่าใครที่เล่นอยู่ก็คือคุณได้รับเพชรฟรีแบบอิ่มๆไปเลยประมาณพันหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันแจกทีหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมเนาะก็ยี่ห้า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 สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบประมาณสี่ครั้งก็พันหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้วันเกิดของอลิสก็จะมาในวันที่อ่าบ้านเราก็คือวันที่แปดเดือนสี่เวลาสี่ทุ่มนะครับจนถึงวันที่สิบแปดเดือนสี่เวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบเก้าบ้านเรานั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็แน่นอนตามสไตล์วันเกิดก็จะมี ability แล้วก็ skill นะครับผมถ้าเกิดเป็น skill ดาบจะเป็นประเภทไฟ slash ดาบเดี่ยว mod นะครับผมส่วนของสล็อต buff ของอลิสนะผมจะเป็นประเภท full burst นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะ skill ชื่อตามนี้ for อ่า forward fire สักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ attack ห้าสิบสี่ defense สี่สิบ เอช พี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าความสามารถก็ประมาณนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม defense สี่ร้อย นะครับผม recovery max for หนึ่งจุดสอง เอช พี สาม วินาทีนะครับผมเนาะส่วน full burst ก็หลายๆคนก็คงรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Infinite Night วิเอ่อ Infinite Knight V ใช่ไหมอ่านผิดขอโทษด้วยนะ ก็เป็นประเภทดาบเดี่ยวนะครับผมเป็น slash ธาตุไฟ cooltime สิบสี่ วินาที switch gauge เจ็ดสิบหก base gauge หนึ่งร้อยสิบหกนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นอ่าเป็น skill mod นั่นเองนะครับผมเนาะพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะผมโจมตีแบบครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมแล้วก็โบนัส damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ to elemental unit fire skill อ๋อไฟ fire skill อืมก็คือเป็นการบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับประเภท skill ธาตุไฟแล้วก็โบนัส อ่าเมื่อใส่ skill อ่าอลิสสี่ skill ขึ้นไปแล้วมันจะจะเป็นการบวก damage ประมาณพันสองเอาผมเข้าใจแล้วคือถ้าเกิดเราใส่ถ้าเกิดเรามี skill อ่าธาตุไฟอยู่ในอยู่ในที่เราจัดเซตเนี่ยจะเป็นการบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ skill อลิส สี่ skill ขึ้นไป จะเป็นการบวกโจมตีนะผม หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับผมเนาะ rate กาชานะครับผมนี่ครับสี่ดาว สามจุดเก้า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  นั่นเองนะครับผมเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ นี่น่าจะเป็นตู้แรกของตู้วันเกิดที่บอกว่า อ่ะ step ที่สองเพิ่ม rate ออกสี่ดาว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตู้ใหม่ นะครับผมซึ่งนี่นี่น่าจะเป็นตู้แรกนะครับผมนี่น่าจะเป็นตู้แรกเลยครับผมสำหรับอ่าวันเกิดเพราะปกติวันเกิดมันไม่เคยมีคำนี้มาก่อนแบบ หนึ่งจุดสาม drop rate for future นะครับผมเนาะอ่ะก็ตู้นี้เรามาเปิดแค่ step เดียวพอเนื่องจากว่าตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ ผมเปิดแค่คนละหนึ่ง step พอเนาะก็ถ้าเกิดได้ก็ดีไม่ได้อะไรก็ถ้าถ้าเกิด skill อลิส เป็นดาบ mod ถ้าเกิดได้มายิ่งดีเลยจากได้ skill ไฟมากๆนะครับยิ่งแรงยิ่งดีนะครับนั้นก็ ไปกันเลยครับผม ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบป้า กระถานิดนึงกระถานิดนึงลีลาลีลาก่อนลีลาก่อน มาอันนี้ดูภาพ background ดูสวยสวยสวย อ่าหนึ่งนะครับ สอง ภาวนาดาบ หรือหรือรุ่นเหล็กก็ได้ สาม สี่ ห้า โอ้โหตอนเราบัฟรัวๆเลยว่ะ หก หุ้ยเจ็ด เกลือดูดูทรงเกลือแหละ โอ้โห แปดที่ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย เกลือแล้ว Fake out ไม่ fake เก้า โอ้โห ขวารัวๆเลยสิบ ไอ้เหี้ยจะให้กูเล่นแต่ขวาอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย Fake สิบเอ็ด เรียบร้อยครับผม แดงรัวๆเออ โอเคก็สลับตู้วันเกิดของอลิจังก็ประมาณนี้ก็ เปิดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ เปิดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับตู้วันเกิดของเรา นะครับ ก็ประมาณนี้ได้การสลับการเปิดตู้วันเกิดของอลิจังก็ เอาเป็นว่าขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ใครเปิดได้ก็ดีใจด้วยสำหรับผมก็คุณก็ เกมบางทีเกมก็เกลียดบางทีเกมก็รักอะไรก็ไม่รู้อีเตเกล เออโอเคไปแล้วครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับมันก็ไปแล้วผมบ๊ายบายครับ